สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรานะฮะจากทาง fpsthailand นะครับมาอยู่กับเจ้า Keyboard ตัวใหม่ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าแหมช่วงนี้นี่ LOGA หรือว่า LOGA นะครับเขาขยันที่จะออกเรียกว่าสินค้าใหม่ๆมาพอสมควรนะครับตอนนี้เรารีวิวไปเนี่ยเป็นตัวหนึ่งเนี่ยตัวนั้นเนี่ยคือเขาเป็น wireless นะครับก็ค่อนข้างสวยงามสามารถเปลี่ยน keycap ได้นะตัวนี้เนี่ยนะครับมีความพิเศษอย่างหนึ่งฮะคือเขาเนี่ยมีการ collab นะฮะ ก็คือเจ้า LOGA YaksaPro TKL PrintStream Edition นะครับตัวนี้เป็น Limited นะครับต้องบอกอย่างนี้เลยเพราะว่า PrintStream เนี่ยจุดเด่นของเขาเนี่ยคือคนที่เป็นที่รู้จักเนี่ยเขาจะรู้จักมาจาก ตัว skin ปืนนะครับผมในเกมที่มีชื่อว่า CSGO นั่นเองนะครับเขาเนี่ยก็ไป co กันนะครับเอาลายนั้นมาผนวกกับ Keyboard ของไทยเรานะครับ Keyboard เนี่ย LOGA เนี่ยก็เป็นแบรนด์ไทยลาย PrintStream ก็เป็นคนไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามารักความเป็นไทยด้วยกันด้วยการอุดหนุนจากทาง LOGA ดีกว่านะครับมาดูฮะท่านผู้ชมครับจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยคือนี่ฮะดีไซน์เขาเป็นไง PrintStream Edition นะครับเป็น XXX ดำดำขาวๆนะครับมีการแบบ สลับกันไปสลับกันมานี่คือตัวกล่องนะครับโอเวอร์วิวด้านหน้าและหลัง ด้านหลังเขาก็จะมีหน้าตาของตัว Keyboard ให้ดูคร่าวๆว่า pattern ของเจ้าตัวนี้เป็นอย่างไรนะครับกับเจ้าตัว TKL ตัวนี้นะคำว่า TKL นะครับก็คือ Tenkeyless นะครับเขาจะแค่ไม่มี numpad นะเดี๋ยวนี้มันเยอะแยะมากมายฮะ Keyboard 96% Keyboard แบบ 40% 45% โอ้โหเดี๋ยวนี้เขานับกันเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างนั้นก็คือเขาจะมีการร่นระยะให้มันเล็กลงจนอีกหน่อยนึงผมว่า Keyboard คงเหลือแค่ WASD ก็ Space Bar Control นะ <laughs> นะฮะประมาณนี้นะครับนี่คือเจ้าหน้าตาของเขาเลยนะครับด้านบนเขาก็จะมีเขียนว่าเจ้า YaksaPro TKL ตัวนี้เนี่ยก็จะมีความเป็น RGB ด้วยนะครับเป็นสวิตช์ที่ชื่อว่า Modular MX Switch นะครับตัวนี้เป็น Red Switch นะ แล้วก็รวมไปถึงเป็น Plug and Play นะครับไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์ก็ได้นะครับแล้วก็ Minimal and Compact Design นะครับก็จะเป็นข้อดีของเจ้า Keyboard แนวนี้นะครับ เดี๋ยวมา unbox กันดีกว่านะครับตัวนี้เพิ่งได้มาก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับเข้ากล้องกันเลยทีเดียวโดยที่ มิได้ เช็คอะไรมากนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้มันค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็เข้าใจได้ง่ายนะครับนี่ Assist Your World นะครับ LOGA กล่องด้านในสีดำนะครับ เปิดออกมาปั๊บนี่ฮะสิ่งที่เขาแพ็กเกจหรือ packing มา packaging <laughs> นะฮะ ก็จะมีตัวถุงตัวนี้ครับที่ห่อ Keyboard ไว้ไม่ให้เป็นรอยนะครับ แล้วก็เปิดออกมาปุ๊บอันนี้เป็นสาย และตัวดึง keycap ที่เขาให้แทบจะทุกซีรีส์ของเจ้า LOGA เนี่ยนะครับ อันนึงเป็นดึงสวิตช์อันนึงเป็นดึง keycap ใช้ให้ถูกนะครับ นะฮะอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของสายนะรู้สึกว่าสายจะยาวมากๆนะครับ นี่ทุกครั้งที่ผม test นะโต๊ะนี้จะมีความยาวอยู่ประมาณ 1.8 เมตร ก็ใกล้เคียงเลยเท่าๆกันเลยนะพอดีพอดีกันนะครับประมาณ 1.8 เมตร 2 เมตร โดยคร่าวๆนะครับ ตัวสายเนี่ยจะเป็นผ้านะครับผมไม่แน่ใจเป็นไนลอนหรือเปล่าแต่เป็นสายถักแล้วกันเป็นสายถักนะเป็นสายถักผ้านะครับซึ่งเขาก็จะมีสายสัญญาณอยู่ด้านในแหละแต่นี้คือมันจะทนเรื่องของแบบ ความทนทานด้วยพอสมควรนะครับแล้วก็ อาจจะไม่ค่อยพันกันอันนี้คือข้อดีนะครับแต่ข้อเสียข้อหนึ่งคือถ้าเป็นสายถักแบบนี้ ถ้าคุณอยู่ในจุดที่แบบว่ามันไปขูดโต๊ะอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีความเป็นขุยแล้วก็เป็นผ้าแบบเป็นเศษๆแตกออกมาหรือว่าขาดนั่นเองนะครับก็ ดูแลรักษากันได้ดีคนละแบบนะครับ อ่ะเปิดขึ้นมาฮะตัว Keyboard ฮะพระเอกของเรานะฮะขออนุญาตเอาลงไปเก็บก่อน Keyboard ถูกห่อมาอย่างดีฮะ เราก็ค่อยๆแงะออกมานี่ ให้ดูหน้าตาอร่อยเหลาไปก่อนนี่ตั้งได้ด้วยนะครับ ตัวเขาเรียกว่าคู่มือตรงนี้นะครับก็ต้องอ่านนะเพราะว่าเขาจะเป็นตัวใบที่บอกว่า คุณเนี่ยจะปรับคีย์ฟังก์ชันอย่างไรเช่น Fn หรือปุ่มฟังก์ชันบวกกับปุ่ม F1 ก็จะเป็นเรื่องของการเปิดตัวโปรแกรมเล่นเพลงที่เป็น default ของ Windows ขึ้นมานะครับ สลับ เพิ่มลดเสียง volume ต่างๆคือเขาจะมีบอกไว้นะครับซึ่งจะกดควบคู่กับทางฟังก์ชันนะครับ ที่เหลือจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนไฟ RGB นะครับคือเปลี่ยนสีเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยน pattern นะครับพวกนี้จะต้องใช้ฟังก์ชันควบคุมกับพวกนี้ฮะปุ่ม insert del home end page up page down ซึ่งก็อยู่กลุ่มนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงตัว backlight setting นะครับก็จะเป็นในส่วนของเนี่ยครับคือเขาจะมีบอกหมดเลย นะครับรวมไปถึงการเปลี่ยนโปรไฟล์นะครับเป็นกรุ๊ปฟังก์ชัน1 2 3นะฮะ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการวางนะครับผมยังต้องอ่านเลยไหม ทุกอย่างจะถูกอธิบายไว้แค่กระดาษแผ่นนี้แผ่นเดียวถ้าใครที่แบบว่าไม่ค่อยคุ้นเคยกับการใช้ Keyboard ที่เป็น plug and play นะครับตัวนี้จะ ช่วยได้มากๆนะครับ นี่ มาดูฮะ คร่าวๆดูคร่าวๆก่อนนะก่อนที่ผมจะเสียบไฟให้ดูนะครับ โอ้โหไง นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นหน้าตาเขาเหมือนกันนะฮะ สีขาวตัดสีดำสัดส่วนกำลังดีฮะ สัดส่วนกำลังดีคือความเป็น PrintStream เนี่ยคือเขาจะอยู่ในทุกๆปุ่มเลยเห็นไหมครับ feeling อารมณ์ของตัวปุ่มนะครับ Keyboard เนี่ยเป็นสีด้านนะครับขาวด้าน ไม่มีส่วนไหนที่เงาหรือว่าเคลือบมาเลยนะครับเขาจะเป็นเคลือบด้านมาแทนนะฮะ จะมีความหนาอยู่พอสมควรนะเห็นไหมฮะ แข็งแรงเลยนะครับโอ้โหผมบอกเลยว่า LOGA ใช้เวลาในการพัฒนาสินค้าของตัวเองเนี่ย ไวแล้วก็ไกลมากๆแล้วผมเชื่อว่าตอนนี้สินค้าของ LOGA เนี่ยไม่เป็นสองรองใครแล้วนะครับสามารถเลือกมาใช้งานได้ดีมากๆนะครับตัวนี้ ด้านหลังครับจะมีหน้าตาแบบนี้นะเห็นไหม เขาจะมีเรื่องของทางเลือกในการลายสายนะครับคือเขาเป็น Keyboard ที่มีสายก็จริงแต่สามารถที่จะจัดการหรือ manage สายได้จะออกกลางจะออกซ้ายจะออกขวาได้หมดนะครับ นี่ แล้วก็ตัวปรับระดับของ Keyboard มี2 step ด้วยกันนะฮะนี่ฮะ step เตี้ยกับ step สูงเพราะว่าบางคนเนี่ย ถนัดไม่เหมือนกันนะครับก็มีทางเลือกให้นะครับ step สูงบางคนจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันสูงไปมันรับมือเกินไปก็ปรับลงขั้นหนึ่งก็ได้มันก็จะรองรับพอดีนะครับแล้วก็สวิตช์อย่างที่บอกไปนะครับ นี่ขออนุญาตมือดึงเลยแล้วกันเพราะว่ามันง่ายดีนะฮะ นี่ เป็นสวิตช์สีแดงนะครับสวิตช์ของเขาเนี่ยมีชื่อว่า Modular MX Switch นะครับก็จะเป็นสวิตช์ที่ทาง LOGA เลือกใช้ นะครับเดี๋ยวให้ฟังเสียง ก้มไปคร่าวๆกด WSD นะครับ พิมพ์ คือถ้าถาม feeling ผมนะครับถ้าเทียบกับแบบพวก Red Switch ยี่ห้ออื่นๆเนี่ยตัวนี้ผมให้ความรู้สึกว่ามันแน่นขึ้นหน่อย แน่นขึ้นกว่า Red Switch ทั่วๆไปสักประมาณ 20-30% ได้เสียงรู้สึกว่าจะแน่นกว่านะครับทั้ง feeling ในการกดด้วยนะ feel ในการกดนะครับแน่นกว่านิดนึงคือมันจะใช้น้ำหนักมากกว่า Red Switch ทั่วๆไปนะครับแล้วก็เสียงเนี่ยจะรู้สึกว่าแน่นและนุ่มกว่านะครับผมว่าตัวนี้ถ้าให้ผมจำได้นะครับถ้าผมจำความรู้สึกตัวเองไม่ผิดนะ Black Switch กับ Red Switch ตัวนี้จะอยู่ตรงกลางๆนะครับก็คือครึ่งทางระหว่าง Black กับ Red ที่เป็น Red ยี่ห้ออื่นนะครับ เพราะเจอ Red ยี่ห้ออื่นไปในบางยี่ห้อเนี่ยคือถึงขั้นหลวมเลยนะฮะแบบว่ากดแล้วมันไวแล้วก็เสียงดังกว่านี้ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองเปิดไฟให้ดูกันว่าเจ้าตัวนี้มีไฟอย่างไรบ้างครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับผมจัดการนะฮะเอาเจ้าสายนะครับไปเสียบกับคอมพิวเตอร์มาแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมว้าวมากๆเลยนะครับก็คือเรื่องของตัวไฟนะคือไฟเนี่ยมันมีข้างๆด้วยนะครับบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยแหมมันก็ sync กับตัวไฟด้านบนหรือเปล่าไม่นะครับคือมันแยกกันเลยนะ อันนี้คือผมเปิด rainbow ไว้ทั้งหมดใช่ไหมครับแต่ที่ผมจะลองเปิดนี่ฮะปุ่มฟังก์ชันถ้าใครหาไม่เจอครับจะอยู่ที่ปุ่มนี้ที่เป็น5จุดนะครับฟังก์ชันแล้วก็ ปุ่มนี้ปุ๊บนี่ เห็นไหมฮะข้างๆจะดับไปแล้วแต่ว่าด้านหน้ายังติดอยู่นะครับคือมันแยกการทำงานกันนะครับข้างๆเนี่ย ข้างๆก็จะมีเรื่องของดับไปเลยเปลี่ยนเป็นสีเดียวนะครับแล้วเปลี่ยนสีตัวเองได้ นะครับเปลี่ยนสีตัวเองได้เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบได้นะครับที่ปุ่ม insert นะครับฟังก์ชัน insert นะครับกลับมาที่ rainbow แล้ว ส่วนตัวปุ่มด้านบนเนี่ยนะครับ keycap ด้านบนหลักๆนะฮะ ด้วยความที่ keycap เป็นสีขาวแล้วก็ไฟทะลุตัวปริ้นขึ้นมาเนี่ยนะครับมันจะสามารถปรับได้ที่ปุ่มนี้ฮะฟังก์ชันกับปุ่มนี้ปุ๊บ นี่เห็นไหมฮะ2 3คือจะอยู่ในกลุ่มนี้เวลาพวกเปลี่ยนโปรไฟล์เปลี่ยนรูปแบบของไฟนะครับก็ หลากหลายมากๆนะครับหลากหลายมากๆแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบของไฟเปลี่ยนสีไฟได้ด้วยนะครับนี่ เปลี่ยนรูปแบบปุ่มกลางนะครับเปลี่ยนสีเปลี่ยนความเร็วอะไรอย่างเงี้ยที่ได้ที่ปุ่มขวา นะครับ ประมาณนี้ฮะ กดวนไปเรื่อยก่อนนี่ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับประมาณนี้เลยนะฮะเจ้า LOGA Yaksa นะครับตัว Pro TKL ตัวนี้นะครับตอบโจทย์ทุกๆการใช้งานโดยเฉพาะคนที่ชอบ Keyboard สีขาวแล้วก็ตัดด้วยสีดำแบบว่าเป็น PrintStream บางคนเนี่ยคือชื่นชอบลายนี้อยู่แล้วในเกมนะครับก็สามารถซื้อสะสมเก็บไว้ได้บางคนเนี่ยไม่ได้มี Keyboard แค่ตัวเดียวนะคือ feeling วันนี้อยากใช้ตัวไหนก็หยิบตัวนั้นมาใช้นะครับก็ LOGA ตอนนี้เรียกได้ว่าตอบโจทย์แล้วก็ตีตลาด Keyboard gaming ได้เป็นอย่างดีเลยครับแล้วก็ตัวหัวเชื่อมต่อนะครับเจ้าสายตัวนี้เนี่ย ตัวต้นทางเนี่ยจะเป็น Type C นะครับแล้วปลายทางไปเข้าคอมพิวเตอร์เนี่ยจะเป็น Type A นะครับก็คือเป็น Gold Plate ด้วยนะครับแล้วก็เป็นสายถักด้วยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของเจ้าตัวนี้เลยนะครับก็ฝากไว้แล้วกันนะครับจาก Keyboard จากทาง LOGA นะครับในราคา 3,490 บาทณวันที่เปิดตัวนะครับในอนาคตจะมีโปรโมชั่นอย่างไรก็ติดตามกันดูแล้วกันนะครับวันนี้ผมเองนะครับ LOGA และรวมไปถึงทาง fpsthailand นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
ติดตามถ่ายทอดสดของพวกเราได้ที่ www.twitch.tv/fpsthailand ทั้งเกมทั้ง e-sport และไลฟ์สไตล์รอคุณอยู่ครับ